Morning morning จุดธูปเทียนไหว้พระส่งกำลังใจให้ลุงป้าแล้วก็ไปออกกำลังกายกับเพลง นะคะต้องรีดออกรีดออกรีดไขมันออกก่อนนะ ชอบออกกำลังกายเช้าๆก็ไปทำแบบนี้ ฝนก็ตกแต่วันนี้อากาศดีแล้วค่ะอากาศดีแล้ววันนี้ออกกำลังกายได้ warm warm อากาศออกกำลังกายใครมีไห อาจารย์ใครบอกว่า มีไห คนที่เป็นกรดไหลย้อนออกกำลังกาย ดูไหปลาร้า Vivi ดู ดูไหปลาร้า Vivi ดู ออกกำลังกาย มีสองไห ไหปลาร้า หนึ่ง sit up sit up โอ้ยทดสอบแขนขาทดสอบแขนขามาเลย ไหปลาร้าแตกซะแล้ว แค่นี้ก็ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยววางไหปลาร้าไว้ก่อนเดี๋ยวไหปลาร้าจะแตกวางก่อน นะคะใครมีขวดน้ำก็ค่อยๆทำไปนะ เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน ส่งกำลังใจไปให้ลุงกับป้าแล้วแล้ว Vivi ออกกำลังกายสักแป๊บหนึ่ง ใส่แว่นใส่วิ่งใส่ แว่นหลายจนว่ารองเท้าหักแม่ เดี๋ยวเปิดเพลงโจโจ้ก่อน เพลง เอ้า รอแป๊บ เพลงโจโจ้ก่อน เปิดเพลงโจโจ้สาว สาวเปิดเพลงสาวโจโจ้ก่อนนะคะ หาเพลงหนูคนป้าแต่สาว แหลบจวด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 ไปพร้อมกัน ยังไงฝันดีวันนี้ต้องฉลุยแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่า Vivi เป็นคนมีเซนส์เราคนดีทำดีเรามีเซนส์แรง สาวแหล่แล้ว สายย่อสายโยกสายย่อ นะคะเราอย่านั่งอยู่เฉยๆนะกล้ามเนื้อจะอ่อนแรงนะจ๊ะ ซ้ายขวาซ้าย โยกไปเสือหมอบเสือหมอบ สิบยี่ โยกไปจนกว่าเหงื่อออกเราก็จะรู้สึกว่าไขมันมันรีด สาวแหล่ สามัคคี สาวแหล่ท่าเต้นไม่มา เอา ชุดนี้เอาเสื้อมาคลุมเนาะเดี๋ยวมันจะเซ็กซี่เกินไปเนาะ มีชอบเซ็กซี่ แต่ไม่อี้ใครนะคะ ชอบ แต่งตัวชอบ ชอบออกกำลังกาย โยกไป กล้ามเนื้อจะได้ไม่อ่อนแรง เออมีโยกไปโยกไป เอวเอวเอว โยกไปโยกไปโยกไป สายไปสายไปจนเหงื่อออก สาวหนาห่านมาแล้ว ถ้าเราไม่ออกกำลังกายนี่กล้ามเนื้อเราจะรู้สึกว่าเหนื่อยๆนะคะ ตบ ตีลงไปไขมันกินทานเยอะ สาวแหล่ สาวแหล่ Vivi หน้าดำดำทำแต่สวน หน้าดำแต่ใจไม่ดำก็พอแล้ว สุขสำลา จวดจวดไป สามัคคี กลับหลัง จำเอาไว้นะคะใครชอบท่าไหนก็เอาไปทำตามนะคะ ใจ เพลงนี้คนที่ดำนาก็ ออกกำลังกายได้ที่ทุ่งนา โยกไปโยกไปโยกไปโยกให้เหงื่อออกค่อยไปทำงานอย่างอื่นนะคะ ยกขึ้นยกแขนยกขายกแขน ยกขายกแขนยกขา ออกกำลังกายชอบออกกำลังกาย Vivi ถ้าวันไหนไม่ได้ออกแล้วมันอึดอึดอัดอัดอึดอึดอัดอึดอัด ต้องตีพุงออก สาวแลอีแลโซตาย ใครจำได้ท่าไหนก็เอาไปสั่นขนสั่นขน ชอบเต้นสาวนาห่าน ใครจำท่าไหนได้อันนี้ท่า นะคะยกหนึ่งสองสามถึงยี่สิบครั้งท่านี้ ท่ายกก้นขยับก้นงอน ก้นงอนงอน ตอนนี้เหงื่อเริ่มทะลักแล้วเหงื่อเริ่มออกแล้ว ก้นงอนงอน ก้นงอนไม่เป็นไรแล้วก็ ข้างบนนมก็ไม่ลดนะคะขอลดแขนขาขาเรียวแขนเรียวก็พอ ทำดูนะเพื่อนๆสู้ๆ love love ไปละ เหงื่อออกร้อนไปดื่มน้ำก่อน บ๊ายบาย see you next clip.